สวัสดีนะครับ วันนี้ กลับมาไม่กลับสิ ครั้งแรกไหมที่ทำแบบนี้นะครับ ก็โปรโมทสินค้าสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมากินน้ำผึ้งนะฮะน้ำผึ้งแท้นะครับ วันนี้เรามาลองสูตรพิเศษนะครับ จากตัวผมเองที่ลองทำแล้วก็ด้านอร่อยนะ ตอนแรกขออนุญาตใช้แก้วเป็นแก้วนี้นะครับ เป็นแก้วดื่มไวน์นะครับ น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้น้ำผึ้งมะนาวนะครับ น้ำแดง นะครับ โซดาและ น้ำแข็งครับขั้นแรกเลยผมจะใส่น้ำผึ้งนะครับ เป็นฝาสูญญากาศนะฮะใส่ตามชอบเลยนะครับ ถ้าใส่มากมันก็จะหวานมากนะครับ ใส่ประมาณนี้ ประมาณ2ช้อนเล็กๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ เหมือนกินไวน์นะแต่ไม่ใช่สุขภาพนะครับ สังเกตนะครับน้ำผึ้งแท้นะครับ มันจะไม่เป็นน้ำตาลเหมือนน้ำตาลนะที่ละลายไวนะครับ สังเกตนะครับ เห็นใช่ไหมครับ เราได้น้ำผึ้งมะนาวผสมน้ำละเราก็จะมาใส่น้ำแดงนะครับ น้ำแดงใส่ไปให้พอมีกลิ่นสละนะครับ ประมาณนี้เพราะว่ามันมีความหวานจากน้ำผึ้งอยู่แล้วนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมก็ใส่เยอะไป ตอนแรกจะสุขภาพนะฮะตอนนี้เริ่มจะไม่สุขภาพแล้วนะครับ คุณดูสี จะมีความขุ่นขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับ นี่ เสร็จแล้วใส่อะไรใส่โซดาลงไปครับ หรือวิธีนี้ก็ได้ จะมีความน่ากินน่าขายมากกว่า จะมีน้ำแข็งนะครับ ขออย่าใช้มือนะ อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณใส่แก้วพลาสติกเวลาขายเนี่ยใส่น้ำแข็งให้เต็มนะฮะแล้วน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรน้ำที่เราผสมสำเร็จมันจะเข้มข้นนะครับ เราใส่โซดาเข้าไป top ไปเลยครับ แล้วปล่อยให้ลูกค้าคนเอง เรียบร้อยครับ น้ำแดง น้ำผึ้งมะนาว โซดา ใส่น้ำแข็ง แก้วไวน์แม่ชื่อยาวจริงๆ โอเค อย่าลืมนะกันนะครับ ฝาก production มะนาวแป้นในน้ำผึ้งนะครับ เป็นมะนาวแป้นแท้ๆนะฮะมาเชื่อมน้ำผึ้งนะครับ ก็กินเล่นก็ได้ ผสมจริงๆเราเปิดใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีน้ำผึ้งผสมส้มยูสุแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ราคาก็เดี๋ยว ดูตามเพจนะฮะว่ามันราคาเท่าไหร่กันนะครับ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งขิงแนะนำเลย อันนี้ต้องลองนะครับ ตอนเช้านี่ดีมาก น้ำผึ้งมะนาวเวลาเหนื่อยแนะนำครับ ตัวนี้แนะนำอร่อยจริงๆ ตัวนี้กลิ่นมาแรงนะฮะ แต่ตัวนี้ มันเหมือนขนมนะครับ อร่อย โอเค วันนี้ผมนะครับฮันนี่เดีย ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณน้ำผึ้งดีๆจากฮันนี่มูนด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ